นนกุลชานนท์โพสต์ภาพคู่รูปนี้แอฟ รีบคอมเมนต์ทำอึ้งบอกคิดถึงออกสื่อ โปรยความหวานให้มดได้ตอมอินสตาแกรมกันอีกแล้วสำหรับคู่รักต่างวัยสาวแอฟทักษอรกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์เพราะว่าหลังจากที่ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นั้น ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเสิร์ฟให้ได้เห็นตลอด และล่าสุดนี้เองนนกุลก็ได้อัพภาพคู่กับแอฟทักษอรลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งสองได้ถ่ายละครคู่กัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ในโลกคู่ขนานแห่งหนึ่งที่ปีเกิดเชนและหยิน ใกล้กันและกัน at แอฟทักษอร in a certain parallel world where Chen and Yin's birthday years were nearby each other hashtag หารักด้วยใจเธอ hashtag find yourself อี พี ห้า ยี่สิบจุดสามศูนย์นาฬิกา จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ วี ไอ ยู จากนั้นแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดถึงตอนถ่ายเนอะ ซึ่งทางนนกุลก็รีบเข้ามาตอบกลับทันทีว่าคิดถึงเหมือนกันครับ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์กันสนั่น พร้อมกับแซวด้วยว่า เป็นการบอกคิดถึงกันออกสื่อทางอ้อมที่คนอ่านนั้นฟินสุดๆเลยเลยค่ะ